สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการจอง Zoom License ของมหาวิทยาลัย หรือการสร้าง Zoom Schedule นะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เมื่อเราได้กรอกแบบฟอร์มนะครับ ในแบบฟอร์มการขอใช้ Zoom License Meeting กับทางมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการสร้าง Schedule Zoom Meeting นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Zoom Meeting ของเราขึ้นมาแล้ว ให้เลือกด้านล่างตรง เอส เอส โอ นะครับ เมื่อคลิกตรง เอส เอส โอ ที่เป็นรูปกุญแจแล้ว ให้พิมพ์ เอ็น ยู เอ ซี ที เอช แล้วกดปุ่ม Enter ได้เลยครับ จากนั้นให้เรา Sign in เข้าไปในหน้า Microsoft Office สามหกห้า ด้วย เอ็น ยู Mail ของเราครับ จากนั้นโปรแกรม Zoom จะถูกเปิดขึ้นมาดังภาพครับ ให้คลิกที่ Schedule ได้เลยครับ จะเห็นหน้าแบบฟอร์มในการสร้าง Schedule ดังต่อไปนี้นะครับ ตรง Topic ด้านบนนะครับ สามารถใส่ชื่องานประชุม หรือชื่อหัวข้อได้เลยครับ จากนั้นเลือกวันที่ในปฏิทินและเลือกเวลา จากนั้นตรง duration นะครับ สามารถเลือกได้ว่างานของเราจะจัดทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที ตรง Meeting ไอ ดี นะครับ เราแนะนำว่าให้เลือกเป็น Personal Meeting ไอ ดี และตรง Security นะครับ หากท่านต้องการที่จะสร้าง Passcode หรือ Password ในการเข้ามาร่วม Join Meeting ใน Zoom ของท่านนะครับ สามารถที่จะเช็คเครื่องหมายถูกตรง Passcode และพิมพ์ Passcode จำนวน หก หลักได้เลยครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ตรง Calendar เราแนะนำให้คลิกเป็น Google Calendar นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Save ได้เลยครับ เมื่อเราคลิกปุ่ม Save เสร็จแล้วนะครับ จะกลับมาหน้าแรกของโปรแกรม Zoom ให้กดที่ Meeting นะครับ ที่เป็นรูปนาฬิกา จะมีลิงก์คำว่า Show Meeting Invitation อยู่ครับ เราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะไปประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมได้เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ จะเห็นได้ว่าการจอง Zoom License ของมหาวิทยาลัย และการสร้าง Zoom Schedule ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะครับผม หากท่านใดนะครับ ติดขัดปัญหาด้านใด หรือต้องการคำแนะนำนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่าย ไอ ที ของคณะนะครับ โดยโทรศัพท์นะครับ หมายเลข สามหกหนึ่งหก และ สามหกหนึ่งเจ็ด ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพบกันนะครับ สวัสดีครับ